โอ้ถึงอีหลีพี่น้อง ปลาไหลอีหลี โอ้ย บอกไงเลยครับพี่น้อง ว้าวได้การพี่น้องได้การ นี่ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่ทุกคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับผมบรรจง Family ครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดโฟม หมายนี่ครับ หมายป่าผักบุ้งนี่เห็นว่าพี่น้องมันเป็นหนองเก่าครับพี่น้องหนองเก่าแก่บ่ได้ลอกบ่ได้หยังจักเที่ยครับพี่น้อง ตกมาย่ำใดฝนรวดมาย่ำใดก็เป็นจังซี่ครับเป็นแอ่งน้ำครับพี่น้องเป็นแอ่งน้ำขั้นที่แห้งก็แห้งลงไปแค่อยู่ในสาครับเวลาน้ำมาหน่อยหนึ่งก็จะขึ้นมาคือเอา อยู่เนี่ยครับตลอดหลายปีแล้วพี่น้อง แล้วสิพามาใส่เบ็ดโฟมถิ่มไว้ครับพี่น้องครับ ใส่ทิ้งไว้รุ่นมื้อเสาร์ทีเดียวครับพี่น้องผมได้เฮียมา จากคลิปที่แล้วนะครับเนาะผมไปใส่เบ็ดทงพี่ไม้ครับคลิปที่แล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่าหมันพอสมควรได้4 โลกว่า5 โลครับพี่น้อง5 โลกับปลาตอง ปลาคอได้4 โลครับ นี่เหลืออยู่ประมาณได้ใส่ได้อยู่ประมาณ30 สายครับพี่น้อง ผมใส่ถิ่มไว้แล้วผมสิมายามมื้อเสาร์ครับพี่น้อง มื้อเสาร์ค่อยมาลุ้นกัน สิหมานคือว่าหมานพี่น้องใส่ถิ่มไว้เลยครับ สิถึกปลายังกระซังพี่น้อง ไปลุยกันเลยครับบ่ต้องเสียเวลาครับพี่น้องครับ ก่อนมาคลิปด้วยบางคลิปจบจะลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกด subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเนาะ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆจากช่องบรรจง Family ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันครับพี่น้องครับ ไปลุยกันครับพี่น้องครับ นี่ครับสภาพไม้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับมันเป็นน้ำตัวพี่น้อง นี่ครับเป็นป่ะครับ นี่ มันจะเป็นร่องประมาณนี้ครับ หมองนึงเลิก หมองนึงตื้นแบบนี้พี่น้อง ปลาไหลกับจีเลียนน้ำร่องนี่นะพี่น้องนี่ นี่ครับร่องเลิกๆนี่ เห็นป่ะครับ อ่ะผมก็จะไล่ไส้ไปนี่นะพี่น้อง ไล่เป็นทางเป็นทางไปให้หยอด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 ไว้ครับพี่น้อง มาเอาเลยพี่น้องไม่ต้องรีรอ เอานี่ละมองแรก โอ้ยขอไฟพี่น้อง ไฟกับบ่มีหยังดอกพี่น้องกับกวาดทางเนาะครับเนาะกวาดเป็นแปลน กวาดเป็นแปลนแล้วก็ว่าง บ่รู้ว่าหอยเชอรี่หลายบ่เด้อพี่น้อง หลายบ่หลายก็เอาไปเบิ่ง พี่น้อง ใส่สองตัวเลย วางเลยปึ๊บ มัดไว้ แค่นี้เองครับพี่น้องใส่เบ็ดโฟมง่ายๆ ไปลุยกันต่อครับผม ก็ต้องใส่ห่างกันพี่น้องใส่เบ็ดโฟม โอเคครับพี่น้องใส่เบิงพอประมาณเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อเสาร์เขามาลุ้นมาติดตามกันครับว่า สิได้จักแต้มครับพี่น้อง สิเฝ้าหรือสิบ่เฝ้า ยืนเสาร์เจอกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับตอนเช้าๆครับ ไปลุยยามเบ็ดกันครับพี่น้องครับ มันจะได้จักแต้มบ่มื้อนี้ ใส่ทิ้งไว้มื้อวานนี่เนาะครับเนาะ ไปลุยนำกันเลยครับ นี่แหละครับ หมายเฮาปากสาไปนี่ ปลาผักบุ้งนี่ ไปลุ้นกันครับผม ทางเข้าสิโฮกๆอีกน้อยพี่น้อง ย่างบูปลาไป หลังแรกผมใส่แต่หม่องปลาไว้นี่ล่ะไป ใส่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ โดนอะไรไหม ไปดูกันครับ ได้จักแต้มบ่ หลังแรกน้อง สายตึงบ่ เบิ่งหลังแรกกันเบิ่งพี่น้องนี่ ของหยังเนาะ ไม่โดน บ่อยู่ หลังแรกผ่านไป ไม่โดน หลังนี้ก็บ่กินครับพี่น้อง สายบ่ตึงเลย เดี๋ยวมาเก็บเอา หลังนี้ล่ะ หลังนี้ก็ไม่โดน ออกมา หลังนี้เด้ หลังนี้เป็นดึงๆอยู่ครับ มีอะไรไหม บ่ถืกครับพี่ สายมัน โอ้ อะไรกันเนี่ย อือฮะ อยู่ครับหลังพี่ เป็นน้ำติงๆครับ ยังบ่เนี่ย อ้าวติงอยู่พี่น้อง โอ้ยตกใจ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง <laughs> โอ้ย กินเบิดหมู่บ้านตัวไหนพี่น้องโอ้ยน้องปลาคอน้อยพอนะ เดี๋ยวสิปล่อยมันดอกครับตัวน้อยโพด <coughs> นี่เดี๋ยวเอากับปลาคอน้อยอีกเดี๋ยว อะไร โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวงามอยู่ครับ นี่ อ้าว ตัวนี้ตัวไข่แน่อยู่พี่น้อง นี่ครับผม ช่อนป๊อก ช่อนพ่องามครับพี่น้อง หลังนั้นก็ถือแต่ว่าตัวน้อยแห้งโพดพี่น้อง เกม โอ้ยว่าสิล่าปลาไหลมันบ่เมียนตัวนี้พี่น้อง ขอหน่อยพอนะ เอาไปลุ้นกันต่อครับ เอาสายนี่ก็ตึงเกี้ยเอาแต่ว่าเงียบ โอ้โห เอาอีกแล้วพี่น้อง เน่าเหรอ โอ้ยเนาะ เน่าแล้ว พี่น้อง ไอช่อนป๊อกอีกแล้ว มีแต่วัยรุ่นอีกแล้วพี่น้อง ครับ วัยรุ่นอีกแล้ว สองเตี้ยมสามเตี้ยมแล้วเตี้ยมหนึ่งเนาแล้ว รุ่นนี้กันครับ มองหลังนี้กัน อึ๊บ โอ้หลังนี้กับปลาคอ โอ้ปลาคอหน่อยอีกแล้วพี่น้อง มีแต่ปลาคอหน่อยแต่เอาปลาไหลไปใส่เบิด หลังนี้มีอะไรไหม หลังนี้บ่ตึงครับ หลังนี้บ่ถือครับ หลังนี้ล่ะ โอ้โห โอ้ยนี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง คอ ปลาตายแล้วพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่เลย นะครับ โอ้โห บ่ได้มายามเสร็จแล้วพี่น้อง ใหญ่เลยครับ หลังนี้ล่ะ หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่ถือ นี่ก็พอถือครับพี่น้อง นี่ก็ไม่ถูก นี่ก็บ่ถือ ยะ นี่ล่ะ นี่ก็บ่ถือครับพี่น้อง นี่ก็ไม่ถูก โอ้หลังนี่ตึงๆครับพี่น้อง ตึงๆอยู่ มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ตึงแห้งตึงแห้ง อะไรจากตัวเนี่ยนะ โอ้ถึงอีหลีพี่น้อง อะไรอีหลี โอ้ย บอกไงเลยครับพี่น้อง ว้าวได้การพี่น้องได้การ นี่ครับผม อ้าวมาจนได้ครับพี่น้องปลาไหล โอ้ได้ผัดเผ็ดแล้วครับวันนี้ แจ๋วครับพี่น้อง ตัวงามเลยครับ โอเค โอ้ยหวานจิบ่ได้ปลาไหล ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง ได้การ ทั้งปลาไหลทั้งปลาคอเอ้า โอเคเบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้วครับเบิดแล้วโอ้ได้การอยู่พี่น้องปลาไหล ว่ามันสีบ่ได้ปลาไหล โอเค สรุปผลงานกันพี่น้อง ใส่ทิ้งไว้ ตายเบิดกันพี่น้อง ปลาคออู้เสียดายตัวนี้ครับ ตายแล้ว ตัวงามอยู่ครับโอ้ปลาคอหน่อย ปนตัวนี้ เป็นปลาปนนะพี่น้อง ปลาไหลตัวนึงอยู่พี่น้องเนี่ยผัดเผ็ดอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวไปผัดเผ็ดกินน้ำกันครับพี่น้องครับวันนี้ โอเคสรุปผลงานก็ถือว่า ได้พอได้กินแล้วครับเนาะใส่ไว้ประมาณ15สายครับพี่น้อง บ่ถือแก่ซ้ำนี่แหละพี่น้องครับ ได้แล้วแรงอยู่ครับพี่น้องได้ กับเขาอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อบรรจง Family คือเก่าครับพี่น้องครับ คลิปหน้าสิมีหยังอย่าลืมกดติดตามให้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้เราไปผัดเผ็ดปลาไหลกินน้ำกันครับผม ไปเจอกันอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ ผัดเผ็ดกินแซ่บๆครับพี่น้อง โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ เก็บเบ็ดก่อนพี่น้อง พี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหลกัน สับเป็นต้นครับพี่น้อง ตัวเดียวก็เสียวได้ ต้องใส่ไหลครับพริก โอ้หอมพี่น้อง ซอสหน่อยนึง ใส่หลายแซ่บหลายได้เนี่ย ดีจักหน่อย ตาลจักหน่อย ดับคาวหน่อยนึงพี่น้อง โอเค พร้อมเสิร์ฟ มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ เด็ดครับพี่น้องเด็ด น้ำคลุกคลิกน้อยหนึ่งครับพี่น้องเผ็ดเผ็ดสุดยอด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ